สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกับช่องพาตำยำแซบนะคะ จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดของหวานตาลหรือวุ้นตาลนะคะ สูตรโบราณเฮานะคะ สูตรตาพ่อตาแม่ปู่ย่าตายายเฮานะคะ เฮาได้ลูกตาลมาจากต้นใหม่ๆ มันก็จะมีเปื้อนนะคะ เปื้อนขี้ดินนะคะ เฮาก็นำมาล้างออกนะคะ นำมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ไปเก็บจากต้นมาใหม่ๆ มันก็สกปรกนะคะ เราต้องล้างทำความสะอาดให้มันสะอาดแล้วค่อยนำมันมาแกะนะคะ เฮาก็จะเตรียมภาชนะนะคะ นี่ ว่าจะใส่นะคะ แล้วเฮาก็มาเริ่มต้นนะคะ การปอกเปลือกนะคะ ปอกเปลือกสีดำๆ มันออกนะคะ นี่แหละค่ะ แกะเปลือกสีดำมันออกนะคะ ปอกออกเลยนะคะ เอาแต่เนื้อที่เป็นเหลืองๆ มันนะคะ เฮาก็ได้ทำการปอกออกนะคะ ถ้ามันปอกยากนะคะ เฮาก็สามารถเอามีดปอกออกก็ได้นะคะ อันนี้พาตำยำแซบจะใส่มือนะคะ จะใช้มือปอกออกเลย เพราะว่าลูกตาลมันสุกมากนะคะ หอมมากนะคะ บัดนี้เฮาก็จะมาเอาไส้ข้างในมันออกนะคะ นี่ มันจะเป็นไส้ข้างในมันนี่ มันจั่งจะบ่เฮ็ดให้ขมให้เฟื่อนนะคะ เอาทิ้งไปเลยนี่ เอาทิ้งเลย เอาออกทิ้งไปเลย เราจะเอาแต่เนื้อกับนี่ เป็นเนื้อมันแบบนี้นะคะ แกะออกเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ มันก็จะได้เนื้อประมาณนี้ นี่ค่ะ ได้เนื้อตาลประมาณนี้ ย้ำนะคะ อย่าลืมเอาไส้ด้านในมันออกนะคะ เฮาก็จะเปิดใส่น้ำพอประมาณนะคะ ไม่ต้องท่วมมากนะคะ ใส่ประมาณพอ นี่ เนื้อตาลแบบนี้ เราก็ได้ เฮาก็สิคั้นกันเลยนะคะ นี่ เฮาก็บีบ บีบ บีบ บีบออกจากเนื้อในมันนะคะ จะเอาแต่เนื้อนะคะ เราก็คั้นไปเลย คั้นออกเลยนะคะ เฮาเปิดน้ำใส่ให้มันพอประมาณนะคะ ถ้าใส่น้ำหลาย มันก็จะสามารถเฮ็ดให้ของหวานตาลเฮาบ่เป็นวุ้นก็ได้นะคะ จะเป็นวิธีแต่สูตรพ่อแม่ปู่ย่าตายายพาเฮ็ดนะคะ จำสูตรมานะคะ นี่นะคะ คั้นมันจะเกิดฟองก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าเฮาจะใส่ตะแกรงกรองอยู่นะคะ คั้นจนได้ที่นะคะ คั้นจนออกเนื้อมันเบิดๆ นะคะ เฮาก็สิได้เนื้อตาลหลายๆ นะคะ เข้มข้นนี่นะคะ ถ้าเสร็จแล้วเราก็เตรียมน้ำปูนนะคะ นี่ น้ำปูนแช่น้ำ เฮาก็สิลงไปเทใส่นั่นนะค่ะ น้ำปูนขาวนะคะ ปูนใสเฮานี่แหละค่ะ เอาตักก็ประมาณต่อถ้วยหน่อยหนึ่งนี่แหละค่ะ เพราะว่าลูกตาลหน่วยหนึ่งนะคะเนาะ ตักประมาณส่ำหัวแม่โป้มือนี่แหละค่ะ เฮากะเอานะคะ นี่เทลงไปเลยนะคะ แล้วเฮาก็คนนะคะ คนให้น้ำปูนใสเข้ากันกับเนื้อตาล คนให้มันเข้ากันแล้วนะคะ เฮาก็เตรียมตะแกรงนะคะ เตรียมตะแกรงไว้นี่แบบนี้ แล้วเราก็กรองนะคะ ตักกรองออกนะคะ นี่เห็นบ่ พวกฟองก็จะบ่ลงไปนะคะ เฮาก็กรองไปเรื่อยๆนะคะ จนมันเต็มภาชนะที่เฮาเตรียมไว้ที่จะให้ของหวานเฮามันเซ็ตตัวล่ะค่ะ จะเตรียมเป็นแบบกระบอก หรือสิเตรียมเป็นถ้วย เตรียมเป็นหม้อก็ได้ค่ะ ให้ลักษณะมันเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ เป็นวงกลมก็ได้ค่ะ เฮาก็ทำการกรองไปเรื่อยๆนะคะ กรองไปเรื่อยๆ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะคะนี่ เนื้อตาลที่ว่ากองอยู่ทางนั้น เฮาเอาทิ้งนะคะ เราเอาแต่เป็นน้ำตาลนี่แบบนี้นะคะ แล้วก็กรองไปเรื่อยๆนะคะ ลูกตาลหน่วยหนึ่งก็สิได้ประมาณอยู่สองกระปุกนี่แหละค่ะ นี่นะคะ นี่เฮาจะเอาน้ำใสๆมันแบบนี้นะคะ เอาน้ำตาลนะคะ เนื้อมันแบบนี้กับปูนนี้เอาไปทิ้งนะคะ เอาถิ่มนะคะ เฮากรองออกมาแล้ว เฮาก็เอาไปถิ่มนะคะ ระหว่างนั้นเฮาก็จะรอมันเซ็ตตัวนะ มันจะเซ็ตตัวเองนะคะ ผู้ลางคนเพิ่นว่าเฮ็ดยากยาก อันบอกวิธีแหน่ เพิ่นว่า ก็เลยเอามาลงในนี่ให้เบิ่งนะคะ นี่นะคะ มันก็จะเกิดฟองแบบนี้ ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ให้มันเซ็ตตัวก่อน ให้มันเป็นวุ้น ให้มันเซ็ตตัวก่อน เฮาจั่งมาออกนะคะ นี่หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ มันเซ็ตตัวแล้วนะคะ รอประมาณ 15 นาทีเซ็ตตัวนะคะ ก็จะเป็นวุ้นเลยนะคะ นี่ เป็นวุ้นตาล ระหว่างนั้นเฮาก็ โอ้ย อย่าเอามาแช่ตู้เย็นไว้ก็ได้ค่ะ ทานเย็นๆ จะกินแบบไม่ใส่กะทิก็อร่อยนะคะ ก็แซ่บคือกันเด้ค่ะ มันก็สิหวานๆเนาะค่ะเนาะ เนื้อตาล ฟังแต่ชื่อมันเนาะค่ะเนาะ ตาล <laughs> จะใส่กับน้ำกะทิ จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ นี่ ใส่น้ำแข็ง ใส่น้ำกะทินะคะ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีวิธีหยังจะเอามาลงให้เบิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ